ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในคลิปนี้เนาะ ลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน หกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนงวดวัน ศุกร์เนาะศุกร์ที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับก็ หลายท่านเนาะคงโชคดีกันเนาะเนื่องจากว่าสูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนี่ยก็ถือว่า มาเข้าสองตัวตรงๆเนาะไปเข้าล่าง เข้าล่าง เนาะก็คือห้าสองนะครับ ส่วน สายวิ่งเนาะสายวิ่งสายรูดนี่ก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะอาจจะได้ บนไปด้วยเนาะเนื่องจากบนก็มี ตัวเลขที่ มีในตารางเนาะไปเข้าตำแหน่งหลักสิบนะครับ สิบบนนะครับ ส่วน ล่างเนี่ย เข้าทั้งสองตัวเลยเนาะ ก็คงโชคดีกันทั่วหน้านะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วน ลักษณะของสูตรเนาะลักษณะของสูตรในงวดวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ กลุ่มตัวเลขที่ลุงวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหน ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูแนวทาง ฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน หกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งลักษณะของการ วิเคราะห์เนาะหรือว่าการวางตัวเลขนะครับก็ยังเป็น ลักษณะของการวางตัวเลขแบบ งวดที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งก็ ในตอนนี้เนาะสูตรที่ยังใช้อยู่เนาะ ที่ลุงได้วิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชม หลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ยังเดินดีเนาะอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาก็ เข้า สองตัวตรงๆนะครับ ก็ถือว่ายัง วิเคราะห์ต่อได้นะครับสำหรับสูตรที่ใช้อยู่เนาะ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดประจำวัน วันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่สิบสามกันยายนนะครับสามตัว สามตัวบนนอย VIP ก็คือ อ่า สาม สามสองหนึ่งเนาะอ่า ส่วนสองตัวล่างก็คือ ห้าสองนะครับ ห้าสองเนาะอ่านี่ก็คือกลุ่มตัวเลขที่ อ่า ที่ออกเนาะตัวเลขที่ออกเมื่องวดที่ผ่านมานะครับส่วนสูตรที่ อ่าสูตรที่เข้าเนาะอ่าสูตรที่เข้าอ่าชุด ก็คือสองตัว สองตัวล่างเนาะอ่าถือว่าเข้าตรงๆนะครับ อ่า ส่วน สายวิ่งเนาะ สายวิ่งสายรูดเนี่ยก็ จะได้ จะได้ตัวนี้ด้วยเนาะ ก็คือจะได้ ตัวนี้ด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็ได้เนาะ อาจจะได้ทั้งสองอย่างเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะก็ถือว่ามาทั้ง มาทั้งสองแถวนะครับ สำหรับ กลุ่มเลขวิ่งเนาะ ทีนี้งวดประจำวันที่ สิบสี่ กันยาเนาะหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะได้ ผลลัพธ์ หรือว่า ตำแหน่ง เลขเด่นในตารางตรงกลางนี้นะครับ เด่นในตารางเนาะก็จะมี มีสองเนาะสำหรับงวดประจำวันที่สิบสี่นะครับส่วนผลลัพธ์แถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งได้หนึ่งเนาะแถวที่ สองก็คือข้างล่างนะ ผลลัพธ์ได้เก้านะครับได้เก้าเนาะส่วนซ้ายขวา ซ้ายขวานะครับก็จะใช้วิธีการบวกลบหนึ่งนะครับแถวที่หนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นสองนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น เป็นศูนย์เนาะอ่าแล้วก็แถวที่สองก็คือ ข้างล่างนะครับอ่าฝั่งนี้ก็เป็นศูนย์ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นแปดนะครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในงวดนี้นะครับทีนี้ก็มาวาง เลขเด่นกันนะครับเด่นเนาะประจำวันที่สิบสี่กันยา เนาะลุงตั่นก็จะให้เด่นอยู่ที่ อ่าหนึ่งเนาะให้หนึ่งให้สอง แล้วก็เก้านะครับ อ่า ทีนี้ก็ลองมาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับก็จะมี อ่า ตัวเลขดังนี้เนาะก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองเนาะ ต่อมาก็เป็นแปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สองแล้วก็ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สองนะครับอ่าก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์ กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับท่านที่เป็น สายรูดหรือสายวิ่งก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมเนาะก็พิจารณาจาก ผลลัพธ์ ในตารางนะครับซึ่งก็ ไม่เคยพลาดเนาะหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ
จากสูตรนะครับ
ที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของการวิเคราะห์นะครับลุงตั่นก็ยังใช้ ตารางวิเคราะห์เหมือนกับหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ากรณีที่เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบนะครับเปลี่ยนรูปแบบหรือเปลี่ยนวิธีการคำนวณเนี่ย ก็ต่อเมื่อ สูตรที่วิเคราะห์นั้นหลุดไปเนาะหรือไม่เข้ามานานเนาะ เกิน สองสาม งวดก็จะมีการพิจารณานะครับเปลี่ยนวิธีการหาผลลัพธ์เนาะหรือวิธีการ วางกลุ่มตัวเลขเนาะแต่เนื่องจากว่า หลายงวดที่ผ่านมาเนาะกลุ่มผลลัพธ์เนี่ย มา เกือบทุกงวดเนาะอ่าแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็ยังมาสองตัวตรงอีกต่างหากเนาะก็เลย ใช้วิธีการวิเคราะห์เหมือนงวดที่ผ่านมา เหมือนเดิมเนาะเนื่องจากว่าสูตรยังเดินนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ